สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็เปลือกมะพร้าวสับแบบนี้นะครับ ประเด็นก็คือเราจะคุยเรื่องว่า ขุยมะพร้าวเนี่ยเราจะใช้งานอย่างไรนะฮะ ให้ ดีต่อพืชให้ปลอดภัยกับพืชนะครับ เพราะว่าหลายคนใช้ขุยมะพร้าวแล้ว ปรากฏว่าพืชมันมีปัญหานะฮะมีอาการใบไหม้ใบเหลืองอะไรพวกนี้ครับ ก่อนอื่นเรามาดูว่าในขุยมะพร้าวมันมีอะไรนะครับ คือในขุยมะพร้าวเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งเรียกว่า สารแทนนินนะครับ ซึ่งในธรรมชาติเนี่ยสารแทนนิน มันจะช่วยต่อต้านพวกจุลินทรีย์นะฮะทำให้เปลือกมะพร้าวเวลาเราปลูกเนี่ยมันจะเน่าเสียช้านะครับ ซึ่งช่วยมะพร้าว เจริญเติบโตได้ดีในช่วงปีแรกๆนะครับ ทีนี้เมื่อเรานำเอาขุยมะพร้าวมาใช้เนี่ย เจ้าแทนนินเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายต่อพืชนะครับ ก็ เจ้าสารแทนนินเนี่ยมัน มันจะทำอันตรายโดยการที่ว่า เมื่อมันละลายน้ำนะฮะมันจะกลายเป็นกรดแทนนิกนะฮะ แล้วก็เมื่อทำปฏิกิริยากับพวกแคลเซียมไอออนนะครับ มันก็จะกลายเป็นเกลือที่ไม่ละลายน้ำนะครับทำให้ ตัวพืช เมื่อได้รับสารนี้เข้าไปก็จะเกิดอาการใบ ใบไหม้บริเวณขอบใบนะครับนี่คืออาการ ที่เกิดจาก ใช้ขุยมะพร้าวนะครับ ทีนี้ ในขุยมะพร้าวและเปลือกมะพร้าวสับเนี่ยฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเอาไปใช้งานเนี่ยบางทีมันก็อาจจะ มีพวกด้วงพวกเพลี้ยไหลติดมาด้วยก็ได้นะครับเวลาเราไปซื้อมานะฮะ อันนั้นก็ก็ส่วนหนึ่งนะฮะ เอาละทีนี้ เรามาดูว่าเราจะสกัด ไอสารแทนนินออกจากขุยมะพร้าวได้อย่างไรนะฮะ โดยทั่วไปที่ทำทำกันก็คือ การแช่น้ำนะครับ โดยปกติเราจะแช่ประมาณ เจ็ดวันนะครับและระหว่างเจ็ดวันก็ เจ็ดวันนี้เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็ระหว่างเจ็ดวันนี้ก็ให้เปลี่ยนน้ำนะครับเมื่อน้ำมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลอมดำนะฮะ หรือสีน้ำตาลไหม้พวกนี้เราก็เปลี่ยนน้ำใหม่แล้วก็ใส่น้ำใหม่ลงไปทดแทนนะครับ วิธีการก็ นะฮะก็เอาไป ใส่ในน้ำนะครับ ทั้งขุยมะพร้าวและเปลือกมะพร้าวสับนะครับ เนี่ยเราก็ใส่ไปแช่น้ำง่ายๆแบบนี้เลยฮะ มันจะลอยน้ำนะฮะก็หาอะไรมากดๆไว้นะฮะเดี๋ยวใส่ไปให้หมดเลย อ่าอันนี้ เตรียมไว้เพื่อ ที่จะ ไว้ผสมรองก้นนะฮะรองก้นรองก้นถังนะฮะ เดี๋ยวต้องใส่น้ำเพิ่มนะฮะอันนี้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะฮะ อ่ะแช่น้ำไว้ ส่วน อีกวิธีหนึ่งนะฮะก็คือ ผมจะทำแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่คือเป็นขุยมะพร้าวที่ผม ซื้อมาเป็นกระสอบนะฮะแล้วก็ เนี่ย ผมจะเอามาตากฝนนะฮะช่วงนี้ฝนตกหนักนะฮะ ก็ตากฝนได้เลยนะฮะก็ประมาณ ตากฝนหรือไม่ก็ถ้าไม่มีฝนก็รดน้ำนะฮะ รดน้ำทุกวันนะฮะอันนี้แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะอาจจะ อาจจะเป็นเดือนนะฮะเดือนสองเดือนนะฮะรดน้ำเรื่อยๆนะฮะ ให้มันไหลไปกับน้ำนะฮะอันนี้ก็ใช้ก็ได้ระดับหนึ่งนะฮะก็ดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งถ้าใครมีสระมีบ่อนะฮะ มีสระมีบ่อขนาดใหญ่นะเราก็ขุยมะพร้าวหรือเปลือกมะพร้าวเนี่ยใส่กระสอบนะฮะแล้วก็เอาไป แช่ในบ่อเลยนะฮะก็แช่ไว้ อย่างน้อยก็เจ็ดวันนะฮะแช่ไว้อย่างนั้นเลยฮะแล้วก็เวลาเราจะใช้ก็เอาขึ้นมาใช้งานได้นะฮะถ้าเป็นสระเป็นบ่อใหญ่ๆก็ไม่เป็นไรนะฮะ มันสามารถระบายน้ำหมดนะฮะไอตัว สารแทนนินนะฮะ อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นวิธีการ คร่าวๆนะฮะในการ เอ่อสกัดสารแทนนินออกจากเปลือกมะพร้าวนะครับ หรือขุยมะพร้าวนะครับ เนี่ยก็หาอะไรมากดไว้นิดนึงนะให้มันจมน้ำนะประมาณนี้นะฮะ ก็ทิ้งไว้ นี่ก็ทิ้งไว้ประมาณสามวันนะฮะเราค่อยมาเปลี่ยนน้ำนะครับ จนกว่าน้ำมันจะใสนะครับ หรือให้ เป็นสีน้ำตาลน้อยที่สุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนน้ำที่ ได้จากการ สกัด สารแทนนินออกจาก ขุยมะพร้าวหรือเปลือกมะพร้าวเราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ตัวอย่างที่ผม สกัดไว้แล้วนะฮะ อ่านี่คือตัวอย่างน้ำที่ได้จาก การ แช่ เปลือกมะพร้าวนะครับ ก็คือน้ำแทนนินนั่นเองนะฮะ น้ำตัวนี้เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการไล่แมลงได้นะครับ ซึ่งการเอาไปผสมใช้งานก็ขึ้นอยู่กับ ชนิดของ ผักนะครับถ้าเป็นผักใบหนาเราก็สามารถ ผสม แบบ แรงๆได้นะฮะเช่นพวกมะกรูดพวกมะนาวพวกนี้นะฮะเราก็สามารถผสมแรงๆได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผักกินใบนะครับ ก็ต้องระวังนะฮะเพราะว่า เอ่อมันจะไปทำลายใบใบตัวผักนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สารที่ได้จาก น้ำที่ได้จากสารแทนนินพวกจากขุยมะพร้าวที่เป็นสารแทนนินพวกนี้ มันจะมีความขมนะฮะฝาดขมนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะฉีดก็ต้องฉีด ให้ เว้นระยะอย่างน้อยยี่สิบวันก่อนเก็บไปทานนะฮะก่อนเก็บไปรับประทานนะฮะ แล้วก็สมให้บางๆขึ้นอันนี้ขึ้นอยู่กับ ผักแต่ละชนิดด้วยนะครับต้องทดลองนะครับ ต้องลองผสมแล้วก็ลองฉีดดูนะว่ามีผลกับพืชบ้างพืชอย่างไรนะครับ แต่ที่ต้องระวังคือ ต้องฉีดอย่างน้อยยี่สิบวันนะครับ ก่อนนำไปรับประทานนะครับเพราะมันจะมีรสขมนะครับมันจะมีอาจจะติดไปกับผักได้นะฮะ แล้วก็ ควรใช้สลับกับ สารไล่แมลงตัวอื่นนะฮะ อ่าก็โอเคนะฮะ อันนี้ก็แล้วก็ น้ำชนิดนี้น้ำ สกัด จากขุยมะพร้าวนี่สามารถเก็บไว้ได้แค่หนึ่งเดือนนะฮะ ถ้าเกินหนึ่งเดือนก็หรือ มีกลิ่นหรือมี ลักษณะที่ผิดแปลกไปก็ให้เททิ้งนะฮะแล้วก็สกัดเอาใหม่นะครับ ก็โอเคนะครับคร่าวๆนะวิธีการสกัด สารแทนนิน ออกจากขุยมะพร้าวและการใช้งานขุยมะพร้าวอย่างไรให้ปลอดภัยกับพืชนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่าคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ